อ่ะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาต่อกัน อี พี ที่สองกับเครื่องฉีดน้ำแรงไร้สายตัวนี้นะครับใน อี พี ก่อนที่ผมได้ modify เปลี่ยน อ่ามอเตอร์ ที่เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับมอเตอร์แปลงถ่าน เจ็ดเจ็ดห้า มาเป็นมอเตอร์ brushless เพื่อ ที่จะดูว่า มันน้ำที่ฉีดออกมามันจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผลที่ออกมาก็คือมันแรงกว่าเดิมนะ แรงกว่าเดิมน้ำ พุ่งออกมาสม่ำเสมอขึ้นแต่ว่าไม่มากแรงกว่าเดิมไม่มากนะครับ ครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะฮะ อี พี นี้ก็จะมาทดลอง โมอีกนะครับ อ่าเนื่องจากว่าผมไปได้ข้อมูล ว่าไอตัว ปั๊ม ปั๊มฉีดน้ำแรงตัวเนี้ยนะครับตัวปั๊มมันมันมีแบบที่เป็น อ่าโลหะนะครับเป็นโลหะอ่าก็คือตัวนี้ อันนี้ผมจัดการซื้อมาแล้วนะครับซึ่ง มันแรงกว่าตัวที่เป็นอ่าพลาสติกนะครับตัวเนี้ยตัว ตัวโครงมัน ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น พลาสติกเนาะแต่ตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาเป็นโลหะซึ่งมันมีการ ทดเฟืองที่แตกต่างกันนะครับ มันแรงกว่ากันพูดง่ายๆ แต่แรงกว่าหรือเปล่านั้นเดี๋ยวต้องทดลองดูเนาะ เดี๋ยว เบื้องต้นเนี่ยผมจะลองใช้ ตัวมอเตอร์ ที่มันติดมาก่อนนะครับซึ่งเป็นมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดโวลต์ มอเตอร์ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะ เดี๋ยวจะลองแบบเดิมๆก่อนว่ามันจะมีความแรงขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เนาะ ซึ่งมันมีขนาดที่ ทดแทนกันได้พอดีพอดีหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะแต่ด้วยดูด้วยขนาดแล้ว มันมันน่าจะพอดีนะครับก็เดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอ่า ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะแรง การกระจายของน้ำอะไรเนี่ยดูว่าความแรงมันประมาณเนี้ย อ่าดูไว้โดยคร่าวๆนะว่ามันแรงอยู่ประมาณนี้ อ่ะครับก็เดี๋ยวเอา ไปรื้อแล้วลองใส่ชุด ปั๊มชุดนี้นะครับเอาแบบเดิมๆก่อนว่ามันจะแรงกว่า อ่าของตัวนี้ที่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ brushless แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้คือเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะแล้วจะลองแบบเดิมๆของปั๊มชุดนี้ นะครับว่ามันจะแรงกว่ากันหรือเบากว่ากันยังไง นะครับ พอทดลองมอเตอร์เดิมๆเสร็จผมก็จะเอามอเตอร์ brushless มาใส่แล้วก็ทดลองอีกทีหนึ่งว่าถ้าเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ brushless มันจะแรงกว่าเดิม หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ อ่าครับตอนนี้ผมเอาตัวใหม่นะฮะที่เป็นอลูมิเนียมมาใส่นะครับ ก็พอดีนะพอดีเป๊ะเลยนะครับมีขนาดที่เท่ากัน อ่าอันนี้เป็นของเดิมเนาะของเดิมมันจะเป็นพลาสติกเนาะ นะครับ นี้อลูมิเนียม ก็ไม่รู้นะว่ามันจะแรงกว่ากันหรือเปล่าแต่ว่าผมลองจ่ายไฟเข้า ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับเสียงมันรอบไม่ค่อยจัดเนาะอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดู อ่ามันประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวประกอบ เอาไปทดลองดูก่อนนะครับว่ามันจะเดิมๆเนี่ยมันแรงแค่ไหน เนาะแล้วเดี๋ยว ทดลองเสร็จแล้วจะมาเปลี่ยนเอามอเตอร์ตัวนี้ใส่ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับอันนี้ปั๊มตัวใหม่นะ กับมอเตอร์เดิมๆนะฮะความแรง อ่าแบตที่ผมใช้นะครับเป็นแบตมากิต้าแท้นะ อ่ามีเพื่อนๆบอกให้ใช้แบต ที่มันเป็นพวกแบตมากิต้า อันนี้แบตมากิต้าแท้นะครับขนาดห้าแอมป์ อ่ามันทั้งหมดสิบ สิบเซลล์เนาะ อ่ามันเป็นห้าอ่าแบบห้าเซลล์แต่ว่ามันใช้ทั้งหมดสิบก้อน นะครับก็มีขนาดห้าแอมป์สิบแปดโวลต์อ่ะ นี่นะครับ อันนี้เดิมๆนะผมว่าความแรงมันพอๆกับตัว อ่าที่เป็น body พลาสติก มอเตอร์ brushless เลย ว่าความแรงมันใกล้ๆเคียงกันเลยเนาะ อ่าจากที่ดู แรงน้ำนะนะครับ ประมาณใกล้ๆเคียงกันกับตัว ที่เป็น อ่าของเดิม body พลาสติกมอเตอร์ brushless นะครับ ประมาณประมาณใกล้ๆเคียงกันนะ อ่ะก็ ถ้ามันแรงใกล้เคียงกับตัว ของเดิมที่เป็นมอเตอร์ brushless แสดงว่า มันก็แรงกว่า อ่าของเดิมที่เป็นมอเตอร์ธรรมดาเนาะ นะครับ ที่เป็นมอเตอร์แปลงถ่าน อันนี้มันความแรงมันเกือบเกือบใกล้เคียงกันเลยนะครับ จากที่กะประมาณเอานะ ประมาณนั้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เป็น จากมอเตอร์ เดิมๆเป็นมอเตอร์ brushless ดูว่ามันจะ มีความแรงกว่าเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวดูการทดเฟืองมันนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าตัวที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันมีการทดเฟืองที่แตกต่างจากตัวที่เป็น พลาสติกเนาะอ่าพลาสติกมันจะเป็นเฟืองแบบนี้ ส่วนตัวที่เป็นอลูมิเนียมจะเป็น ลักษณะนี้เนาะน่าจะมีการทดเฟืองทดรอบที่แตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ตัวเฟืองมันเป็นโลหะ ส่วนตัวเนี้ยตัวเฟืองจะเป็นพลาสติกเนาะซึ่ง ความคงทนก็ โลหะ ต้องย่อมทนกว่าแน่นอน แล้วก็ ตรง ช่วง แกนเพลาเนี่ยนะครับ ก็ใช้ลูกปืนนะ เป็นลูกปืนหมดเลยนะฮะทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นก็ลูกปืน ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ มันจะได้ ทนทนทนเนาะเป็นลูกปืน ถ้าเป็นเป็นบูทธรรมดาเนี่ยมันก็มีสึกหรอได้ ลูกปืนมันจะทนกว่าเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามอเตอร์ brushless มาใส่แทนตัวนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะแรงกว่าเดิมไหม นะครับ ก็สลับเอามอเตอร์ brushless มาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันใส่กันได้พอดีเนาะเพราะว่าขนาดรูน็อต อะไรพวกนี้มันก็เท่ากันหมด ก็เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวเอาไปลองกันนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีไม่สนิทนิดนึงไอ้ตรง ทางท่อน้ำเข้าเนาะมันอาจจะใหญ่กว่าของเดิม นิดเดียว ไม่เป็นไรผมไม่ได้ผมไม่ได้เจียออกนะก็เอาแบบนี้เลย นิดนิดหน่อยเนาะ ฟังเสียงดูหน่อย อ่ารอบมันจัดขึ้นนะ ถ้าฟังจากเสียง รอบจัดกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ brushless เนาะ อ่าเดี๋ยวลองเอาไป ทดลองดู อ่ามา ทดลองกันนะครับ อ่าปั๊มตัวใหม่กับมอเตอร์ brushless เนาะ อ่าไอ้ปั๊มตัวใหม่เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้แจ้งตั้งแต่แรกนะว่าผมซื้อมา เท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวปั๊มมันราคาสองร้อย เจ็ดสิบบาทนะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทพร้อมตัวมอเตอร์นะ ผมซื้อใช้โค้ดส่วนลด แล้วเหลือสองร้อยสิบบาทเนาะอ่าราวๆเนี้ย นะครับราวๆสองร้อยสิบบาท ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงเมื่อเปลี่ยนจากมอเตอร์ธรรมดาเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะ มัน <laughs> เอาจริงๆมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยเนาะ แทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยครับ มันอาจจะ น้ำมันอาจจะออกสม่ำเสมอขึ้นนะ แต่ความแรง ไม่ต่างครับไม่ค่อยต่างเลย อันนี้ทดสอบด้วยดูด้วยตานะ ด้วยที่ว่า เรา ประมาณเอาอะนะฮะ มันอาจจะแรงกว่าก็ได้แต่ว่า ก็ไม่เห็นผลชัดเจน แล้วก็เสียงดังกว่าด้วยนะ พอใส่เป็นมอเตอร์ brushless แล้วเสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียว ไม่รู้ว่ามันดังเพราะ ที่เฟืองหรือว่าดังที่ตัวข้อเหวี่ยงมัน นะครับ ก็เดี๋ยวต้องอาจจะต้องถอดออกมาหยอดจาระบีอัดจาระบีเข้าไปเพิ่มนะเพราะว่าของ เดิมจาระบีเขาใส่มาน้อยมากนะ ก็สรุปนะครับ คือ ผมสรุปว่ามันไม่ได้แรงกว่าเดิม นะฮะ อ่าถ้าถ้าเทียบกับของเดิมที่เป็น ปั๊มตัวเดิมที่มันเป็นพลาสติก ไอ้ตัวนี้แรงกว่านะครับตัวนี้แรงกว่า แต่ว่า จากการเปลี่ยน จากมอเตอร์ของเดิมมันมาเป็นมามามาเป็นมอเตอร์ brushless เนี่ย คือ มัน ผมผมตีว่ามันไม่แรงกว่าเดิมมันอาจจะแรงกว่าเดิมหน่อยนึงแต่ว่ามันมองไม่เห็นผลนะไม่เห็นผลชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเสียงที่ดังกว่าด้วย เพราะฉะนั้น เดิมๆน่าจะดีกว่าเดิมๆมันเงียบกว่านะ นะครับอันนี้มันมีเสียงที่ดังกว่า นะครับเพราะฉะนั้นใช้เดิมๆน่าจะโอเคกว่า ก็ท่านใด คิดจะทดลองเปลี่ยนก็ไม่ต้องลองนะครับไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะซื้อปั๊มมาเปลี่ยนถ้าปั๊มเดิมๆมันพังอยากจะซื้อมาเปลี่ยนมันมีขายทั้งตัวที่เป็นพลาสติกและเป็นอลูมิเนียมตัวพลาสติกร้อยกว่าบาทเองนะ มีแต่มีแค่ตัวปั๊มอย่างเดียวก็มีนะฮะก็จะราคาไม่กี่บาทปั๊มพร้อมมอเตอร์ก็มีนะครับ ก็ของท่านใดพังก็ ซื้อมาเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าจะอัปเกรดจากปั๊มตัวเดิมมันที่มันเป็นพลาสติก มาเป็นอลูมิเนียมก็ ของเดิมยังไม่เสียก็ไม่ต้องอัพครับมันไม่คุ้มมันแรงกว่ากันนิดนึงแรงกว่ากันหน่อยเดียวเพราะปั๊มพวกนี้มัน มันก็พอใช้งานได้เท่านั้นเองนะมันไม่ได้แรงจน ที่จะเอาไปแบบ เหมือนปั๊มตัวใหญ่ๆเนาะ อ่ะโอเคก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับมันอาจจะไม่คุ้ม นะฮะถ้า ท่านใดจะซื้อมา อัปเกรดนะครับอันนี้ผมทดลองให้ดูแล้วก็ มันก็ได้ประมาณนี้เนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับในหาในคลิปผิดพลาดกันใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ